อันนี้ขนมฮานามิจ้ะนะมีขายอยู่ น่าจะ ก็ ซื้อมาเยอะพอสมควรจ้ะสองคน กินน้ำก่อนนะเพื่อนนะ
น้ำส้มค่ะเพื่อนๆ
น้ำส้ม ยินน้องบอกน้ำส้มจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เตรียมตัวจ้ะนะจะไปนอนพักที่วาเตอร์บี้จ้ะนะจะไป ไอ้นี่จ้ะไปค้างที่นู่นเนาะไปกับเพื่อนจ้ะนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนก็มาจ้ะรอเพื่อนอยู่เพราะว่าจอยบอกกับเพื่อนว่านะไปประมาณเข้าเช็คอินประมาณสักบ่าย 3 โมงเนาะไม่อยากรีบไปจ้ะรีบไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไรฝนก็ตกด้วย นะก็จะไปนอนค้างที่วาเตอร์บี้เป็นเพื่อนนะเพื่อนนะเพื่อนจอยอ่ะคือเขาไม่กล้านอน ที่พักคนเดียวนะที่พักที่มันก็ B&B หมายถึง มีเตียงนอนแล้วอาหารเช้าจ้ะ มี bed แล้วก็อาหารเช้าอย่างเงี้ยจ้ะนะเขาก็เลยเป็นตัวย่อ B&B นะ น่าจะทีนี้นางจองที่พักเอาไว้2 คืนจ้ะ นางก็ไม่กล้าไปนอนคนเดียวเนาะนางกลัวผีนางเป็นคนกลัวผีจ้ะเพื่อนจอยนะ ก็จอยก็จะไปนอนเป็นเพื่อน ก็ไม่ไกลจากบ้านจอยหรอกจ้ะก็หมู่บ้านพี่สายนี่แหละเพราะว่าจอยจะไปวันเกิดน้องเมลีอันนี้ก็เพิ่งห่อของขวัญให้เสร็จให้หลานเสร็จจ้ะนะ ก็ ห่อไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกจ้ะนะก็ประมาณนี้จ้ะ ห่อไปให้หลาน อันนี้ด้วยจ้ะนะ วันเกิดน้องเมลีในหมู่บ้านที่จอยอยู่นะ หมู่บ้านทัดคัสเตอร์นะ
ใช่
เงียบจ้ะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะเพื่อนนะ
เราก็ตื่นสายกันอย่างนี้แหละอยู่บ้านกัน
เขาจะรีบไปไหนล่ะ
ห้างเปิดตั้งแต่10 โมงกว่า
ใช่ตอนนี้เปิดแล้วไง
เปิดละ
ไปเพื่อน Fish and chips เจ้านี้อร่อย มาไอเจ้าเดียวกับที่วัตเตอร์บี้ไง
อืม รถเข็นนั่นแหละ
ฮะ
รถเข็นเดี๋ยวมันจะปีไง
เจ้าเดียวกันไงสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อน
น่าจะมาถึงแล้วจะมาถึงที่พักแล้ว เพื่อนก็ได้จองห้องเอาไว้2 คืนนะเพื่อนๆนะคืนละเท่าไหร่นะ50เท่าไหร่
54 ปอนด์
54 ปอนด์ เพื่อนๆก็คูณกับเงินไทยปอนด์ละ45 บาทตอนนี้นะเพื่อนๆนะจอยหัวสมอง ไม่เก่งเรื่องตัวเลขนะเพื่อนๆคูณเอาเลยอยากรู้อันนี้คือไม่ใช่โรงแรมนะเพื่อนๆนะมันเป็น
อืม
B&B กับเหมือนกับว่า พร้อมอาหารเช้าอะไรประมาณเนี้ย มีใช่มันมีเตียงนอนแล้วก็อาหารเช้าแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเพิ่งมาบอกว่า
Bed and Breakfast เขายกเลิก breakfast ไปแล้ว
เพราะว่าไอ้ Agoda มันไม่ยอมเอาไอ้คำว่า breakfast ออกเพื่อนๆมันก็จะแบบว่า
อืม เบ ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แต่เขาบอกเมื่อกี้นะตอนที่เราขึ้นมาเขาบอกว่าไม่มีนะเพื่อนๆนะไม่มีอาหารเช้ามีแต่ ห้องก็จะมีทีวีจ้ะมีทีวี แล้วก็ มีกาน้ำร้อนกาน้ำร้อนกาแฟชานะเพื่อนๆนะไม่มีตู้เย็น แล้วก็ไม่มีพัดลมจะมีก็เครื่องทำความร้อนจ้ะเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดูนะมันไม่ใช่แบบว่า4 ดาว 5 ดาวนะเพื่อนๆมันเหมือนกับว่า ใครมาค้างคืนคืนต่อคืนนะเพื่อนๆแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้นึกภาพออกไหม นั่นแหละจ้ะมันเหมือนแถวบ้านเราก็คืนละ200อ่ะคืนละ150คืนละ200อย่างเงี้ยเพื่อนๆนี่คือที่นอนจ้ะเพื่อนสั่งพี่เพื่อนอ่ะจองที่นอนเนี่ยคือ
นะ
สองเตียงเพื่อนๆแต่เขา <laughs> ให้เหมือนเตียงคู่รักกันมากเหมือนหนุ่มๆสาวๆแต่งงานเนาะ
<laughs> เป็นคู่รักแต่งงานใหม่
<laughs> มา ให้นอนด้วยกันไม่เป็นไรจะนอนเคยนอนด้วยกันมาละเนาะ
ไม่เคยแล้วที่ว่าจะพา ผู้ชายเข้าห้องวะเนี่ย
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยจ้ะ มีตู้เสื้อผ้า มีทีวีนะเพื่อนๆอันนี้คือเครื่องทำความร้อนจ้ะนะทำความอุ่นนั่นแหละแล้วก็ลิ้นชงลิ้นชักจ้ะนะมีทีวี แล้วก็ นี่จ้ะ ก็กระโปรงกระเป๋าจอยจะเอาไว้ในนี้แหละนะมันจะได้ดูโล่งๆมันจะได้ดูแบบไอ้นี่จ้ะนี่แล้วก็เพื่อนน้องจ้ะยืนอยู่ตรงนู้น
อืมใช่
นะ มันตรงนี้ก็คือที่วางจานน้ำจอยนะเขาก็จะมี แก้วคนละแก้วจ้ะมีนมแต่เขาจะใช้นมแบบนี้นะเพื่อนๆนะอันนี้เก็บได้นาน แล้วก็ กาแฟ Yorkshire tea จ้ะนะแล้วก็อันนี้ก็กาแฟเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็คือน้ำตาลจ้ะนะจะมีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายแดง กับน้ำตาลทรายขาวจ้ะ นี่เขาก็จะมีกฎ please you cannot use อะไรเนี่ย in the room thing อะไรสักอย่าง
P can you not use
ห้ามดูดบุหรี่อ่ะ
อะไรเนี่ย filter in the room thank you
อันนี้คือ
เหมือนก็ไอ้เครื่องดูดไฟฟ้า
อ๋อเครื่องดูดบุหรี่พวกบุหรี่อ่ะ
เครื่องเองเหมือนก็แบบห้องบุหรี่ทั้งเครื่องทุกอย่างอะ
จ้ะ อันนี้คือห้องน้ำนะเพื่อนๆนะอันนี้เขาไปตากผ้าจ้ะอันนี้ผ้าเช็ดเท้า ก็จะมีเนอะโหเขามีตรงมีที่นั่งให้นั่งอยู่ในนี้ด้วย นะก็จะมี โถส้วม แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ ไอ้อ่างล้างหน้า อันนี้ก็คือผ้าขนหนูที่เขาเตรียมไว้ให้แต่จอยก็มีของตัวเองจ้ะ ก็จะมีพวกเทียบน้ำจ้ะ shower gel แล้วก็สบู่ นะ แล้วยาสระผมด้วยนะแล้วก็ toilet roll อันนี้ห้องน้ำใหญ่จ้ะ นะจอยจะเปิดดูเขาเปิดแบบเลื่อนจ้ะนะ แบบฝักบัวนะเพื่อนๆโอเคอยู่จ้ะ ก็โอเคอยู่จ้ะนะใหญ่อยู่จ้ะแต่ว่าจะให้ถามจะว่าให้กี่ดาวเนาะจอยก็จะให้2 ดาวจ้ะ2 ดาวนะเพื่อนๆนะไม่ให้เกินนั้นจ้ะเพราะว่า คือมันก็เหมือนกับ สัญจรนะเหมือนโรงแรมสัญจรแบบว่าใครจะเข้าพักเหมือนม่านรูดเนาะ
อืม
ทรงคล้ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะนะ นั่นแหละจ้ะเดี๋ยวจอยจะออกไปข้างนอกกันจ้ะเพื่อนๆโอเค แต่หาซื้ออะไรมาตุนไว้กินจ้ะ ถึงห้องแล้วเพื่อนๆซื้อของมากัน นางบ่น
ร้อน
อันนี้นางสงกรานต์จ้ะ
สงกรานต์
<laughs> นางสงกรานต์
ร้อนสงกรานต์
ซื้อของมากันจ้ะ ซื้อพวกน้ำจอยไปซื้อน้ำมาเพิ่มนะเพื่อนๆน้ำพวก ของกินจอยอะจ้ะของกินพวกคลิปพวกอะไรเงี้ยเอา มากินกับน้อง
อืม
จ้ะพวกเส้นวงเส้นวิทย์อ่ะ อันนี้ของจอยจอยซื้อมา ก็ น้องซื้อน้ำแล้วก็มีแล้วก็ซื้อไปมาโอ้ยทำไมมันแบนอย่างนั้นนะ
ก็ อย่างนี้มาตะแกรงมาไง น้ำมันบีบเวลา
ไม่มีตู้เย็นนะเพื่อน จอยไปซื้ออย่างนี้มากินกันเนี่ยอย่างนี้ซื้อที่มอริสันนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขนมอย่างเงี้ยซื้อมากินกับเพื่อนจ้ะ อย่างเงี้ยอร่อยเนี่ย ที่ Marks Spencer อย่างเงี้ย ซื้อมาเยอะจ้ะ มี3 รสนะเพื่อนๆอันนี้จะอร่อยแคลอรี่ต่ำจ้ะเนี่ย แบบนี้อร่อย เนี่ยซื้อมาเยอะจ้ะเราจะให้ดู ซื้อ มาม่ามาด้วยจ้ะ แล้วก็ซื้อสลัดมาอีกอันนึงจ้ะนี่ ทูน่าสลัด นะซื้อมาประมาณนี้ ขนมจ้ะนอกนั้นขนมกินไม่เหลือก็เอากลับบ้านจ้ะนะ ลูกเต้าก็กิน แล้วก็ซื้อไก่จ้ะไก่คล้ายๆไก่สเต็กอะแล้วก็ไส้กรอกจ้ะไส้กรอกฝรั่งนั่นแหละเพื่อนๆนะ ซื้อมา เต็มปิกนิกกัน อันนี้ขนมฮานามิจ้ะนะมีขายอยู่ น่าจะ ก็ ซื้อมาเยอะพอสมควรจ้ะ2 คน ขวดน้ำจอยก็ในกระเป๋าจ้ะ ซื้อ ขวดน้ำมาด้วยจ้ะ เรียกขวดน้ำแก้วน้ำจ้ะเดี๋ยวจะล้างไว้เลยนะ ไว้ใส่กาแฟจ้ะไว้ดื่ม แล้วก็ ซื้อกระดาษชำระเอามาเผื่อจ้ะ เมื่อกี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวไม่พอ
ยังไม่พอจ้ะ อันนี้ที่ล้างจานจ้ะนะที่ล้างจานซื้อมาไว้ด้วย อันนี้ช้อนกับส้อมกับมีดจ้ะนะกินเสร็จก็ล้างเก็บเอาไว้ อะไรเหรอ อ๋อ อันนี้ขนมฉันใส่ในถุงไว้ก่อน จะกินแค่เอาออกนะเพราะมันเกะกะมากเลยขนมอะเอาแต่อาหารข้างบน
ใช่เดี๋ยวมันจะอบมันจะร้อนมันจะเน่า
แล้วก็อันนี้มันไม่เน่าจ้ะนะเอาไว้ข้างล่างได้ ไม่มีมดหรอก
ไม่มีมดไม่มีอ่ะ
ในมาม่าแก
มาม่าใช่ไหม
เอาอยู่ตรงวางด้วยกันเลยเนาะ
เออ
เป็นอันนี้ที่เป็นสัดส่วนนี่
แก้วเกิลเออ
แล้วก็อันนี้ก็ยังไงก็ กินด้วยกันจ้ะวางไว้วางตรงนี้เลย
โอ้ยเรื่องกินไม่ต้องกลัวมันทะเลาะกันอยู่แล้ว
เรื่องกินไม่เคยทะเลาะกันจ้ะ มีแต่จะไม่กิน อันนี้นะอยากให้มันเย็นอ่ะเอาไปไว้ในห้องไปไว้ตรงในห้องน้ำแก
เออ ห้องน้ำ
เพราะว่ามันจะได้เย็นๆเปิดน้ำใส่
เดี๋ยวลองนะ
อันนี้
เออห้องน้ำมีอะไร
กินน้ำก่อนนะเพื่อนนะ
น้ำส้มค่ะเพื่อน
น้ำส้ม หญิงน้องบอกน้ำส้มจ้ะ อันนี้ก็เอาใส่แก้วอันนี้วางไว้วันนี้
ๆเผื่อเช็ดตรงเช็ดปาก
เดี๋ยวอันนี้แกเข้าไว้ในห้อง
อันนึง
อันนึง
เดี๋ยวที่จอย
โอ้โหสวยมาก
ได้เลย
สวยมาก นี่แหละเพื่อนๆนะก็มาพักกันอย่างเงี้ยจะสองคนก็ปลอดภัยเพราะว่านางเป็นคนกลัวผีอย่างที่จอยบอกนะ
อืม
นางกลัวผีจ้ะนางเป็นคนที่
ผีจ้ะ
กลัวผี กลัวผีกลัวคนจะต้อง
กลัวคนแบบปั้มสวย
<laughs> เพื่อนฟังเริ่ม
เพอเจอร์
เพ้อเจ้อแล้วจ้ะเพื่อนๆกินน้ำมีทีวีด้วยนะเพื่อนนะ โอเคเดี๋ยว ค่อยคุยกันจ้ะเพื่อนๆเดินไปบ้านพี่ทรายจะเอาของขวัญไปไว้ให้น้องเมลีเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เผื่อฝนจะตกจ้ะนะถ้าฝนตก จอยจะไม่ต้องถือไปไงเพื่อนๆ เอาไปทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ย น่าจะ ครั้งแรกที่น้องมาบ้านพี่ทรายนะ ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกจ้ะ จอยก็พัก ใกล้ๆเนี่ยจ้ะพัก อยู่ตรง ถนนหน้าปากซอยจ้ะนะ ตรงกับ
ปั๊ม
ปั๊มน้ำมันเชลอะ นะจ๊ะอยู่ตรงกันกับปั๊มน้ำมันกาบหอยเชลล์อ่ะเพื่อนๆ น้ำมันก็น้ำมันเชลปั๊มน้ำมันเชลมันก็กาบหอยเชลดิเนาะ
อืมใช่
มันไม่มีตัวหรอก
ปั๊มหอยอ่ะ
น้ำมันปั๊มน้ำมันหอยอ่ะเพื่อนๆหอยเชลล์อ่ะ
อืม
นี่จ้ะใกล้แล้วจ้ะใกล้จะถึงบ้านเจ้ละ ใกล้จะถึงบ้านพี่สายแล้วจ้ะเพื่อน นะย่าพี่สายก็อยู่จ้ะนะ ย่าพี่สายก็อยู่ นี่ รถพ่อใหญ่ไมเคิลพี่สายอยู่ในบ้านเนาะ
อยากพี่ชายไม่พี่ชาย
เมลีมาละ
อ๋อเจ็บไว้
มาละ สวัสดีจ้า
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเอาลูก for tomorrow นะเนี่ย birthday
เอามาให้แล้วตัวเซเว่นเนี่ย
เอามาไว้ก่อนเดี๋ยวฝนตกเนี่ย
เจ thank you ว่าสันขอบคุณนะน้อง thank you ขอบคุณจ้า
นั่นนะจ๊ะมาเดินมาเล่น ย่ายังอยู่เหรอ
เมียนั่งนั่งใส่ฉันนั่งหลับ